สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะฮะกับวันอังคารที่ สิบสอง เดือนกันยายนนะครับ ทองคำนะฮะสัปดาห์นี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยดูเหมือนว่าทองคำอยากจะเลือกทางแล้วนะครับว่าทองคำเนี่ย จะขึ้นหรือว่าจะลงนะครับถ้าเกิดท่านใดอยากรู้ว่าทองคำเนี่ยจะเลือกทางไปทางไหนคลิปนี้สำคัญมากๆครับต้องชมครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับกราฟทองคำในรายสัปดาห์นะครับเห็นไหมฮะกราฟทองคำในสัปดาห์เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับค่อนข้างที่จะโอ้ มีแต่ lower low นะฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เป็นลักษณะของ Dow Theory นะฮะที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่าทองคำเนี่ยได้ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับในส่วนของ ไอ เอส ไอ ต่างๆนะฮะหรือว่า Stochastic เช่นเดียวกันนะครับผมบอกว่าทองคำตอนนี้นั้นได้ หมดแรงนะครับ ได้ ยกฐาน ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะฮะ เห็นไหมครับ ส่วน แมค ดี ชัดเจนมากๆเลยฮะ แมค ดี เนี่ยเห็นไหมครับทองคำนะครับ แมค ดี เนี่ยค่อนข้างจะหมดแรงนะครับ ไอ เอส ไอ เนี่ย หมดแรงแล้ว แมค ดี ก็หมดแรงเช่นกันครับเห็นไหมฮะค่อนข้างที่จะจะมุดใต้เส้นศูนย์ของ แมค ดี แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองขีด trend line กันดูเล่นๆดูนะครับว่าทองคำตอนนี้นั้นสามารถที่จะผ่าน trend line ได้หรือยังนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ทองคำนะฮะก็ยังไม่ผ่าน trend line นะครับ trend line ที่เราขีดไว้นานแล้วก็ยังไม่ผ่านเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลองขีดแนวรับดูนะฮะว่าทองคำเนี่ย ได้ลงมาถึงแนวรับหรือยังนี่เลยครับเห็นไหมครับ ขอเรียกเป็นสีแล้วกันนะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้นะฮะเป็นแนวรับของคุณทองคำนะครับมองว่าสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทองคำนะครับไม่สามารถที่จะยืนเหนือ นี่ฮะ นี่แนวต้านนะครับถ้าเกิดทองคำนะฮะไม่สามารถที่จะยืนเหนือเส้นสี ขออนุญาตเป็นสีแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดทองคำนะครับไม่สามารถที่จะยืนเหนือบริเวณ เส้นสีเหลืองขึ้นไปได้นะครับทองคำก็จะหลุดนะครับเห็นไหมฮะเป้าในการ rebound สัปดาห์นี้นะฮะอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับแนวนี้ฮะ นี่คือเป้า rebound ของสัปดาห์นี้นะครับหนึ่งเก้าสี่หนึ่งนะครับบริเวณเส้นแดงและเส้นเขียวแนวนี้นะฮะขออนุญาตวงกลมให้ดูแล้วกันนะครับนี่ฮะหนึ่งเก้าสี่หนึ่งนะฮะแนวนี้เลยนะครับ เป้าในการ rebound นะฮะจุดบริเวณนี้คือการเป้า rebound ของทองคำนะครับนี่ฮะ หนึ่งเก้าสี่หนึ่งนะครับ มองว่าสัปดาห์นี้ครับถ้าเกิดทองคำนะฮะหลุดบริเวณเส้น สีเหลืองลงมานะครับทองคำนะฮะก็จะลงต่อนะครับ สัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากเลยฮะ ถ้าเกิดทองคำนะครับหลุดเส้นสีเหลืองบริเวณนี้ทองคำก็จะลงต่อนะครับ ลงต่อได้ที่ไหนนะฮะ ทางทางทีมเราคาดว่านะฮะ สัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะลงต่อได้ถึงบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์เลยฮะถ้าเกิดหลุดลงมานะครับแนวนี้แหละครับ นี่ฮะ แนวที่เปิดแกปกระโดดมันก่อนนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย หกสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณครับแนวเส้นสีเหลืองแนวนี้เลยนะฮะถ้าเกิดทองคำนะครับขอย้ำว่าหลุดเรนเส้นสีเหลืองนี้ลงมาทองคำนะฮะไม่ว่าอย่างสูงเลยครับที่จะลงมาทดสอบบริเวณยอดภูเขาแต่ละลูกด้านบนบริเวณนี้นะฮะเห็นไหมครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย หกสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์ตรงแนวเปิดแกปกระโดดแนวนี้นะฮะบอกว่าทองคำเนี่ย ดูอ่อนแรงนะครับและน่าจะมีแรงเทขายเข้ามาในสัปดาห์นี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับกราฟทองคำในราย day นะครับกราฟทองคำราย day นั้นตอนนี้ฮะเห็นไหมฮะ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับทองคำเนี่ยนี่ฮะเห็นไหมครับยังไม่ผ่านแนวต้านบริเวณเส้นสีเขียวนะฮะซึ่งทำมุมสี่องศานะครับแนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญของทองคำนะฮะและก็ถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะถ้าเราขีดลายไปเนี่ยจะรู้ว่าทองคำเนี่ยสามารถ rebound ได้แค่ไหน ขอเรียกเป็นสีแล้วกันนะครับ เป็นสีแดงคู่ขนานนะครับโอเคฮะนี่ครับเห็นไหมฮะ ทองคำนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้เป้าในการ rebound ของทองคำนะฮะอาจที่จะขึ้นมาทดสอบเรนเส้นสีแดงด้านบนนะครับแต่ถ้าจะลงต่อชนแล้วต้องย่อนะฮะอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย สามสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์หนึ่งเก้าสามสี่นะฮะบริเวณแนวนี้เส้นสีแดงด้านบนนะฮะเป็นแนว ขึ้นมา rebound ทดสอบของคุณทองคำนะฮะเส้นสีแดงแนวนี้นะครับหนึ่งเก้าสามสี่นะฮะบอกว่าแนวนี้เนี่ย หนึ่งเก้าสามสี่เนี่ยเป็นแนวที่คุณทองคำน่าจะขึ้นมาทดสอบนะฮะหนึ่งเก้าสามสอง หนึ่งเก้าสามสี่นะฮะแนวนี้คือแนวดักดักขายเลยนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยไม่สามารถผ่านบริเวณสีแดงสีเขียวนี้ขึ้นไปได้นะครับทองคำนะฮะก็จะหลุดลงมาแบบยาวๆครับแบบแบบนี้แหละฮะเห็นไหมฮะ เมื่อเรามาดู อาร์ เอส ไอ นะฮะรู้สึกว่า อาร์ เอส ไอ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในโซนของสัญญาณของสัญญาณหมีหรือสัญญาณ bearish momentum แล้วนะฮะเห็นไหมฮะ ดูเหมือนว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนแรงนะครับถ้าวันนี้เนี่ยขึ้นไปชนเส้นแดงด้านบนแล้วก็ถูกแรงเทขายมา ก็แปลว่าทองคำน่าจะจบครับกลับกลายเป็นขาลงน่าจะลงมาทดสอบที่บริเวณแนวรับ วันก่อนนะฮะอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพัน แปดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ แนวนี้นะฮะมองว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิดหลุดเส้นสีแดงด้านล่างลงมาทองคำน่าจะลงมาทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพั พันแปดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับฟันธงครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กราฟทองคำในราย สี่ ชั่วโมงนะฮะ กราฟทองคำราย สี่ ชั่วโมงนั้น ตอนนี้เริ่มที่จะ sideway ออกด้านข้างแล้วนะฮะกำลังล่อหลอกนักลงทุนนะครับ ว่าฉันจะขึ้นหรือฉันจะลงฮะ แต่ถ้าเกิดเราดูดีๆนะครับ ตอนนี้สัญญาณของสัญญาณ อาร์ เอส ไอ นะครับ เริ่มที่จะบ่งบอกว่าตอนนี้สัญญาณ อาร์ เอส ไอ นั้นเป็นสัญญาณของสัญญาณ bearish momentum แล้วฮะ เห็นไหมครับ เริ่มจะมี lower low ที่ต่ำกว่ากราฟนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ทำ decline ลงมาเรื่อยๆนะครับ ต่ำกว่ากราฟนะฮะขณะเดียวกันนะครับ ในส่วนของกราฟเนี่ย จะมี high ที่ใกล้เคียงกันนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ อาร์ เอส ไอ กับ Stochastic เนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า เริ่มมีสัญญาณของสัญญาณ Divergence หรือสัญญาณหมีเข้ามาแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ กราฟมี high เท่ากัน แต่ อาร์ เอส ไอ มี lower low ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆ บ่งบอกว่าตอนนี้ทองคำกำลังจะหมดแรงกลับกลายเป็นขาลงแล้วครับ นี่ฮะ ถ้าเกิดว่าเราขีดเส้น trend line ขึ้นไปนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ แนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำเลยนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ อยู่ที่บริเวณ นี่ฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เป็นแนวขายของคุณทองคำเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าเราเนี่ย มาตีกรอบด้านล่างอีกสักกรอบหนึ่งนะฮะ ว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิดจะหลุดเนี่ยจะหลุดบริเวณไหน เห็นไหมฮะ ตอนนี้ทองคำใกล้ที่จะหลุดลงมาแล้วนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนสีแล้วกันนะครับ เป็นสีเหลืองนะฮะ จะได้เห็นกันชัดๆ นี่เลยฮะ ถ้าทองคำนะครับ ในค่ำคืนนี้วันอังคารนะฮะ หลุดบริเวณแนวสีเหลืองแนวนี้ ได้นะฮะ ทองคำนะฮะ ก็จะหลุดลงมาแบบยาวๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะ ชน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญประมาณเนี่ย และสามารถยืนได้นะครับ ทองคำนะฮะ ก็จะ rebound ขึ้นต่อนะฮะ แต่ทางทีมเราคาดว่านะครับ ทองคำนะครับ น่าที่จะ ลงมาแบบนี้ยาวๆครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะ ชอบคลิปแบบนี้ครับ รบกวนครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ ผมโชคดีรุณเทพกร สวัสดีครับ